Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง รถระดับนี้ หรูขนาดนี้ ความแรงขนาดนี้จะเลือกติดฟิล์มใสกันรอยทั้งทีต้อง Diamond Extra เท่านั้น สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ สามสิบสาม Clean Garage เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง คันด้านหลังผมนี้สีดำเลย ต้องบอกว่านะครับ คันนี้เข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันกับเรา ซึ่งรถที่มีระดับความหรูหราประมาณนี้ปอดแบบนี้ และต้องบอกว่ารถคันนี้ความเร็วระดับไหน เพื่อนๆก็น่าจะทราบกันอยู่นะครับว่าคนที่ขับขี่รถแบบนี้ต้องใช้ความเร็วสูงแน่นอนนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เลยเลือกจัดติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันด้วยแพ็กเกจ Diamond Extra Series มาพร้อมกับความหนา สองร้อยห้าสิบ ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับ และยังมากับระบบ Oleophobic Effect ที่เป็นระบบต่อต้านมลภาวะขั้นสูง และสามารถซ่อมแซมตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความร้อนอีกด้วย โอ้โห สเปคเทพสุดๆเลย ตัวนี้มาพร้อมกับอายุการใช้งานถึง แปด ปีกันเลยทีเดียว เรารับประกันให้อยู่ที่ หก ปี โห รับประกันก็เยอะ อายุการใช้งานก็เยอะ ฟิล์มก็หนา พาพร้อมกับการติดตั้งแบบพับขอบทั้งหมด และการเตรียมพื้นผิวแบบ Mirror Finish เงางามที่สุด เงากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผสานด้วยเทคนิคทุกอย่าง ลงตัวที่สุดต้องที่เราเท่านั้น และขอบอกอีกนิดนึง เจ้า Diamond Extra นี้เราเลือกใช้วัสดุพรีเมียมนะครับ ก็คือเจ้าตัว ยู ที แอล เป็นตัวเม็ดพลาสติกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงางามที่สุด มาพร้อมกับความหนาจะได้ความดำเงาดุเข้มแบบชัดเจนสำหรับคันนี้นะครับ เราติดตั้งแบบผสมผสานนะครับ ก็คือการใช้ระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่จะมีแค่บางชิ้นนะครับที่เราจะเลือกติดเป็นแบบ freehand นะครับ ก็จะมีในส่วนของกันชนหน้ากันชนหลัง แล้วก็บางชิ้นงานที่จำเป็นจะต้องมีการดึงแล้วก็เก็บขอบให้สุดนะครับ ถ้าติดซอฟต์แวร์อาจว่ามีข้อจำกัดในการในการติดตั้งนะครับ เราต้องการให้เนียน เพราะลูกค้าบอกแล้วต้องการเนียนกริบเลยนะครับ เราก็จัดให้แบบเต็มระบบการติดตั้งของเรานะครับ เราพับขอบทั้งหมดเลยนะครับ ทุกมุมทุกสัน ตรงไหนพับไม่ได้เราจะยัดเข้าไปนะครับ ให้มันสามารถจะมีความเรียบเนียน ลดการเห็นขอบฟิล์ม ลดการตัดต่อ เพราะความเนียนเป็นสิ่งสำคัญของการติดฟิล์มใสกันรอยด้วยเช่นกัน เพราะระยะยาวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดคราบดำหรือคราบขาวเกิดขึ้นได้ และมันจะไม่สวย และคันนี้นะครับเราติดให้ทั้งภายนอกและภายในครบเซตทั้งหมดเลย จุดไหนที่ไม่สามารถติดตั้งได้เช่นบริเวณห้องเครื่องนะครับ ห้องเก็บสัมภาระพวกพลาสติกด้านๆสากๆอะไรพวกนี้เราจะมีการเคลือบให้ ส่วนภายในนะครับ เราจะมีเซรั่มพรีเมียมเคลือบให้นะครับ เพื่อลดการเกิดด่างครีมด่างแป้ง ลดการเสื่อมสภาพของพลาสติก คอนโซล เบาะหนังต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมด้วยเช่นกัน และสำหรับเจ้ารถยุโรปทุกๆค่ายเลยเนี่ย เวลาเจอแดดบ้านเรานะครับ จะมีปัญหาเกือบทุกคันเลย เซรั่มตัวนี้ช่วยได้แน่นอน ไม่มันไม่เหนียวไม่มีกลิ่นอย่างแน่นอน สำหรับรถคันนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่ ใช้รถบนท้องถนนด้วยความเร็วสูงๆ คุณจะใช้บ่อยหรือไม่บ่อยก็ตามนะครับ แต่ถ้าคุณมีความเสี่ยงเยอะนะครับ ผมแนะนำครับให้เลือกฟิล์มที่มีคุณสมบัติที่ดี อย่างเจ้า Luxury Series Diamond Series หรือ Diamond Extra Series สาม ตัวนี้ดีที่สุดแน่นอน แต่ทีนี้ในเรื่องของความหนานะครับก็มีผลก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ารถของคุณนั้นใช้ความเร็วระดับไหน คุณมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน แต่อย่างคันนี้เขาใช้น้อย แต่เขาบอกผมมาเลยว่าเวลาขับทีนึงเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกแน่นอน และบางทีเหยียบถึง สองร้อย ด้วยซ้ำเขาบอกว่าขอแบบหนาๆไว้ก่อนเพื่อป้องกันเพราะของเดิมเขาใช้ตัวบางมาแล้วไม่รอด แต่ตัวนี้เราใส่ตัวฟิล์มที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะและน่าจะดีที่สุดณเวลานี้แล้ว แต่ก็ต้องใช้ความหนาเข้าไปช่วยด้วยนะครับเพราะรถรุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับความเร็วมันเยอะมากๆ รถรุ่นไหนที่มีความเสี่ยงมีความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสมัยนี้ หรือว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆนะครับนึกถึงเจ้าตัว Diamond และ Diamond Extra ไว้ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆที่ใช้ความเร็วไม่เยอะก็ Luxury Series ก็เพียงพอแล้ว อยากได้เกรดพรีเมียม เทคโนโลยีพรีเมียม และเทคนิคดีๆ นึกถึงเรา สาม ตัวนี้จบแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และอย่าลืมนะครับ โทรเข้ามาเยอะๆ ผมมีข้อมูลเด็ดๆ ดีๆคำแนะนำแบบตรงไปตรงมา ให้เพื่อนๆทุกท่านแน่นอน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ